สวัสดีคร
ค่ะ
ั บ พบกับศูนย์เมตตาเนอร์สซิ่งแคร์นะครับ วันนี้วันที่ 30 นะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับ วันนี้นะครับจะเดินทางไปส่งพี่นกนะครับ ไปรับเคสนะครับที่ พัฒนาการนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่นกนะครับ แนะนำตัวเองว่าชื่ออะไรได้ rate เงินเดือนเท่าไหร่นะครับ เชิญพี่นกแนะนำตัวเองครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนกนะคะ ได้ไปทำงานที่พัฒนาการเงินเดือน21,000นะคะวันค่าอาหาร150ค่ะ ค่ะ
ครับผม ระหว่างพี่นกกลับมาลองงานที่ศูนย์เมตตาความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะศูนย์เมตตาของเรานะคะมีอาหารฟรีแล้วก็มีที่พักฟรีนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเพื่อนๆคนไหนนะคะต้องการที่จะมารับสมัครงานนะคะก็เชิญได้เลยค่ะที่ศูนย์เมตตาของเราค่ะยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม ขอบคุณครับพี่นก
สวัสดีค่ะ
ครับ ศูนย์เมตตานะครับ เป็นศูนย์จัดส่งพนักงานดูแลผู้ป่วยดูแลผู้สูงอายุและพี่เลี้ยงเด็กนะครับ ตามบ้านและโรงพยาบาลนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ก็ มีทั้ง พนักงานพี่เลี้ยงเด็กและพนักงานดูแลผู้ป่วยนะครับ ก็ศูนย์เมตตารับจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ลูกค้า วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ บ๊ายบาย